ตอนที่ 177 ชีวิตในหมู่บ้านอันเงียบสงบ ในหมู่บ้านเล็กๆบนภูเขาที่เงียบสงบและปิดตายจากโลกภายนอกสุขภาพร่างกายของเยี่ยหลีค่อยๆดีขึ้นภายใต้การดูแลของท่านหมอหลิน การที่ในหมู่บ้านบนภูเขาที่ตัดขาดจากโลกภายนอกแห่งนี้มีท่านหมอหลินที่มีฝีมือด้านการแพทย์เป็นเลิศทำให้เยี่ยหลีรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมากท่านหมอที่เชี่ยวชาญทางการแพทย์อย่างเซินหยางเยี่ยหลีพบมาไม่น้อยแต่ถึงแม้จะเป็นท่านหมอท่านนี้จะไม่มีชื่อเสียงโด่งดังแต่ฝีมือทางการแพทย์ของเขาก็ถือว่าไม่เป็นสองรองผู้ใด เยี่ยหลีเคยเห็นกับตาว่าเขาช่วยต่อยตะกูดูกและใส่ยาให้กับคนในหมู่บ้านที่ขาหักกลับมาจากการออกไปล่าสัตว์เดิมที่เยี่ยหลียังคิดว่าอย่างน้อยเขาคงต้องเดินขากระเพลกแต่1 เดือนหลังจากนั้นเขากลับสามารถลุกขึ้นนอนมาเดินด้วยตนเองได้ถึงแม้จะยังดูขัดๆอยู่บ้างแต่ก็ดูออกว่าหากพักรักษาตัวอีกอย่างมากไม่เกิน 2-3 เดือนชายหนุ่มผู้นั้นจะสามารถกลับมาเดินเหินได้อย่างแข็งแรง เมื่อรับรู้ถึงสายตาประหลาดใจเป็นอย่างยิ่งของเยี่ยหลีท่านหมอหลินก็มองนางด้วยความได้ใจวิชาการแพทย์ของข้าเกินกว่าคนทั่วไปจะเข้าใจได้หรือ เยี่ยหลีกระตุกมุมปากก้มหน้าลงก็เห็นว่าตนเองจมอยู่ท่ามกลางตำราการแพทย์ที่ท่านหมอหลินโยนมาให้เสียแล้วยามนี้นางตั้งครรภ์ได้7 เดือนกว่าหลังจากที่ท่านหมอหลินคอยดูแลร่างกายนางมาได้กว่า1 เดือนก็มักมองค้อนนางเสมอๆจับจ้องหน้าท้องที่กลมจนกลายเป็นลูกบอลของนางแล้วส่งเสียงฮือๆพลางเอ่ยว่าเจ้าเด็กนี่ช่างมีวาสนาดีนักต่อไปคงจะกลายเป็นเจ้านายที่ทำให้คนปวดหัวไม่น้อย เมื่อได้ยินเช่นนี้เยี่ยหลีก็ลูบท้องเบาๆพร้อมระบายยิ้มน้อยๆตกลงมาจากหน้าผาพร้อมนางทั้งยังนอนอยู่เฉยๆอีก4 เดือนก็ยังแข็งแรงดีไม่ถือว่ามีวาสนาดีหรอกหรือ นางอ่านตำราแพทย์ไปพลาง ก็มองท่านหมอหลินที่วุ่นอยู่กับการจัดเรียงสมุนไพรที่เก็บลงมาจากบนเขาอยู่ด้านนอกบ้านเยี่ยหลีเอ่ยถามด้วยความใคร่รู้ว่าท่านหมอหลินท่านไม่เหมือนกับคนในหมู่บ้านนี้เลย มือที่ยุ่งวุ่นวายอยู่ของท่านหมอหลินชะงักไปเล็กน้อยก่อนกลับมาเคลื่อนไหวต่ออย่างรวดเร็วเขาเอ่ยโดยไม่แม้แต่จะเงยหน้าว่าเด็กสาวอย่างเจ้าเหมือนกับพวกเขาอย่างนั้นหรือ เยี่ยหลีระบายยิ้มเอ่ยว่าเช่นนั้นท่านหมอก็ยอมรับแล้วว่าท่านเป็นคนมาจากด้านนอกเช่นเดียวกับข้า ท่านหมอหลินไม่เหมือนกับคนในหมู่บ้านนี้เยี่ยหลีดูออกตั้งแต่ได้สติขึ้นมาเพียงไม่กี่วันชาวบ้านในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ต่างให้ความเคารพท่านหมอผู้นี้อย่างมากมิใช่เพียงเพราะฝีมือทางการแพทย์ที่เก่งกาจของเขาแต่ด้วยเพราะเขาได้รับการศึกษามาอย่างดีไม่เหมือนกับชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งนี้ ไม่ว่าจะยุคสมัยใดชาวบ้านก็มักให้ความเคารพคนที่มีการศึกษาอยู่หลายส่วนภายในบ้านของท่านหมอหลินยังมีห้องหนังสือโดยเฉพาะอีกด้วยด้านในเต็มไปด้วยยอหนังสือหลากหลายประเภทเยี่ยหลีลองหยิบออกมาดู2 เล่มก็พบว่าในบรรดาหนังสือเหล่านั้นถึงขั้นมีหนังสือโบราณที่หายสาบสูญไปตั้งแต่สมัยราชวงศ์ก่อนนออยู่ด้วยบุคคลเช่นนี้มาปรากฏตัวอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆที่แทบไม่มีคนรู้หนังสือได้อย่างไรหนำซ้ำยังได้ยินว่าเขาอยู่ที่นี่มาหลายสิบปีแล้วอีกด้วย นางจึงรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก ท่านหมอหลินลุกยืนขึ้นปัดเศษดินที่มือออกหันมองเยี่ยหลีพร้อมเอ่ยว่าข้าเองก็มองออกว่าเจ้านั้นก็มิใช่คุณหนูตระกูลใหญ่ธรรมดาทั่วไปช่วงที่ผ่านมานี้เชื่อว่าเจ้าคงสืบเรื่องข้ามาไม่น้อยแล้วเหมือนกันใช่หรือไม่ มุมปากเยี่ยหลียกขึ้นยิ้มน้อยๆมิได้เอ่ยปฏิเสธช่วงที่ผ่านมา นางได้สอบถามเรื่องราวของท่านหมอหลินมาบ้างแล้วจริงๆแต่ก็มิได้มีเรื่องราวอันใดพิเศษท่านหมอหลินย้ายมาอยู่ที่หมู่บ้านนี้เมื่อ30ปีก่อนว่ากันว่าเขาแซ่หลินแต่ด้วยเพราะคนในหมู่บ้านนี้ส่วนใหญ่ต่างใช้แซ่หลินเยี่ยหลีจึงคิดว่าเรื่องนี้อาจมิใช่ความจริงว่ากันว่าในยามนั้นเขาได้พาเด็กทารกที่ยังอยู่ในห่อผ้ามาด้วยหนึ่งคนชื่อว่าหลินย่วนแต่เมื่อ 11-12 ปีก่อนหลินย่วนก็ออกจากหมู่บ้านไปและไม่ได้กลับมาอีกเลยท่านหมอหลินเองก็มิได้ออกตามหาเขาและใช้ชีวิตอยู่เช่นนี้มาหลายปีหลายคนจึงค่อยๆลืมเลือนเรื่อง องค์นี้ไป ท่านหมอหลินไม่เคยคิดจะไปจากที่นี่เลยหรือเจ้าคะเยี่ยหลีเอ่ยถาม แววตาท่านหมอหลินดูครึ้มไปพักใหญ่ถึงได้เอ่ยขึ้นว่าข้าอายุอานามเท่านี้แล้วยังจะไปอยู่ที่ใดได้อีกสู้อยู่ที่นี่คอยดูแลรักษาเพื่อนบ้านเหล่านี้เสียยังดีกว่าอีกหน่อยหากข้าตายไปพวกเขาก็จะได้ช่วยเก็บศพข้าฝังลงดินได้อย่างสงบ เมื่อรู้สึกได้ว่าท่านหมอหลินดูซึมไปเยี่ยหลีก็หยุดคิดเล็กน้อยท่านหมอหลินไม่เคยคิดจะไปตามหาบุตรชายของท่านหรือบางทีไม่แน่ว่าข้าอาจพอช่วยอันใดได้ ท่านหมอหลินส่งเสียงหือเย็นๆเขาคงไม่กลับมาอีกแล้วอีกอย่างเขาก็หาใช่บุตรของข้าไม่ เยี่ยหลีเลิกคิ้วขึ้นตัดสินใจที่จะหยุดบทสนทนาในวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ท่านหมอผู้เฒ่าดูจะมิใช่คนชอบฝึกสงบจิตสงบใจและก็มิใช่คนอารมณ์เย็นสักเท่าไรนัก เมื่อฟังคำพูดของท่านหมอหลินและมั่นใจแล้วว่าตนไม่สามารถไปจากหมู่บ้านเล็กๆที่ห่างไกลจากผู้คนแห่งนี้ไปได้ในเร็ววันเยี่ยหลีจึงทำใจและอาศัยอยู่ที่นี่อย่างสงบ หลังจากนางได้สติขึ้นมา10 กว่าวันก็มีการสร้างบ้านไม้หลังเล็กๆขึ้นที่ข้างๆบ้านของท่านหมอหลินจากนั้นนางก็ย้ายเข้าไปอยู่ที่นั่น ตามปกติเยี่ยหลีจะเดินเที่ยวไปทั่วและแวะเวียนพูดคุยกับชาวบ้านในหมู่บ้านหรือบางทีก็อยู่ในบ้านคอยช่วยท่านหมอหลินทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆหลังมื้ออาหารก็เข้าไปหยิบหนังสือออกมาจากห้องที่เต็มไปด้วยหนังสือของท่านหมอหลินแล้วหนังสือเหล่านั้นค่อยๆวางกระจายอยู่ในห้องของเยี่ยหลี เรื่องที่เยี่ยหลีย้ายเอาหนังสือบรานของตนออกไปท่านหมอหลินไม่ได้ว่าอันใดทั้งสิ้นในหมู่บ้านแห่งนี้ไม่มีคนรู้หนังสือตั้งแต่11 ปีก่อนที่เด็กที่เขาเลี้ยงดูจนเติบใหญ่จากไปหนังสือเหล่านั้นก็วางอยู่เฉยๆไม่มีผู้ใดไปหยิบจับมาอ่านแม้แต่น้อย ช่วงเวลาที่เหลือเยี่ยหลีก็นำปิ่นปักผมหน้าตาเรียบง่ายที่ติดตัวมาด้วยไปขอแลกเป็นผ้านุ่มๆจากสตรีในหมู่บ้านที่ทอผ้าเป็นอีกไม่กี่เดือนลูกนางก็จะออกมาลืมตาดูโลกแล้วน่าจะต้องเตรียมเสื้อผ้าดีๆไว้ให้กับลูกน้อยของนางสักหน่อย นางมองผ้าธรรมดาที่ติดจะหยาบกระด้างเล็กน้อยในมือใจเยี่ยหลีก็รู้สึกเจ็บแปลบขึ้นมาเล็กน้อยหากมิได้อยู่ที่นี่ของกินของใช้ของลูกนางที่เกิดมาคงเป็นของที่ดีที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัยแต่ในยามนี้นางเงยหน้าขึ้นมองแสงอาทิตย์ยามอัสดงที่สาดส่องอยู่ด้านนอกห้องแล้วเยี่ยหลีก็ถอนใจเบาๆโลกภายนอกยามนี้เกรงว่าไฟสงครามคงกำลังลุกโชนโหมกระหน่ำอยู่ที่นี่อย่างน้อยก็ปลอดภัยกว่ามากมิใช่หรือ ในขณะที่นางกำลังตัดเย็บชุดให้กับบุตรของนางนั้นเยี่ยหลีก็ได้ตัดชุดให้ท่านหมอหลินใส่ด้วยถึงแม้ชายชราจะมิได้แสดงสีหน้าใดๆออกมาแต่คำพูดเหน็บแนมที่มีต่อเยี่ยหลีก็น้อยลงไปมากทั้งยังโยนหนังสือเล่มสองเล่มที่นางเพียงเคยได้ยินชื่อแต่หายสาบสูญไปนานแล้วมาให้นางเป็นระยะระยะอีกด้วย เยี่ยหลีมองตำราโบราณในมือที่ท่านหมอหลินโยนมาประหนึ่งเป็นของไร้ค่าไร้ราคามุมปากนางยกขึ้นเป็นรอยยิ้มบางๆนางรู้ดีว่าชายชราที่มีนิสัยแสนประหลาดผู้นี้ค่อยๆยอมรับการมีตัวตนของนางแล้วอันที่จริงหากมิใช่เพราะที่ด้านนอกมีคนที่นางเป็นห่วงเป็นใยอยู่มากมายเพียงนั้นการใช้ชีวิตอย่างสงบอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ไปตลอดชีวิตก็ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่เลวนัก น้องฉูน้องฉูเจ้าอยู่หรือไม่ ในขณะที่กำลังคิดอะไรเพลินอยู่ด้านนอกก็มีเสียงชายหนุ่มดังขึ้นเยี่ยหลีได้แต่ทอดถอนใจในโลกนี้ไม่ว่าอย่างไรก็ยังมีคนหรือสองคนที่ทำให้คนพูดไม่ออกอยู่ขณะที่นางจับโต๊ะพยุงตัวลุกขึ้นคนด้านนอกก็เดินใกล้เข้ามาแล้ว เขาเป็นชายหนุ่มคนหนึ่งที่รูปร่างไม่สูงใหญ่นักในมือถือไก่ป่าตัวหนึ่งเดินเข้ามา เมื่อเห็นเยี่ยหลีก็รีบยกยิ้มให้อย่างยินดีก้าวเข้ามาเอ่ยว่าน้องฉูข้าขึ้นเขาไปจับไก่ป่ามาได้ตัวหนึ่งให้เจ้าเอาไว้บำรุงร่างกายก็แล้วกันนะ เยี่ยหลีได้แต่ลอบถอนใจเงยหน้าขึ้นส่งยิ้มให้ชายผู้นั้นพี่หลินขอบคุณในน้ำใจของพี่มากเพียงแต่ข้าไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์ ดังนั้นของพวกนี้ท่านนำกลับไปให้ท่านลุงท่านป้าบำรุงร่างกายเถิด ชายหนุ่มขมวดคิ้วเอ่ยอย่างไม่เห็นด้วยว่าจะทำเช่นนั้นได้อย่างไรต่อให้เจ้าไม่กินอย่างไรก็ต้องบำรุงบุตรในครรภ์นะสิ่งนี้เป็นของที่แม่ข้าให้ข้านำมาให้เจ้าเมื่อพูดถึงตรงนี้บนใบหน้าบ้านๆของชายหนุ่มก็แดงระเรื่อขึ้นทันทีมองเยี่ยหลีอย่างรอคอยคำตอบ เมื่อเห็นชายหนุ่มตรงหน้าเยี่ยหลีก็อดรู้สึกอยากเอามือกุมขมับขึ้นมาไม่ได้เอาเข้าจริงการมีธรรมเนียมวัฒนธรรมที่เรียบง่ายเกินไปก็มีส่วนไม่ดีอยู่เช่นกันกระมังหากเป็นที่อื่นการที่นางอยู่ตัวคนเดียวซ้ำยังตั้งครรภ์อยู่เช่นนี้อย่างไรคนภายนอกก็คงนึกรังเกียจนางอยู่บ้างแต่ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ตั้งแต่นางเริ่มออกจากบ้านไปไหนมาไหนได้ท่านหมอหลินก็บอกนางว่ามีบ้านถึงสองบ้านที่เคยเอ่ยเป็นในว่าอยากแต่งนางเข้าบ้านทั้งยังไม่สนใจที่นางกำลังตั้งครรภ์อยู่อีกด้วย ถึงแม้นางจะเคยอธิบายไปแล้วหลายคราวว่านางมาที่นี่ด้วยเพราะเกิดอุบัติเหตุหากคลอดบุตรเรียบร้อยและร่างกายแข็งแรงดีแล้วก็คงจะกลับไปแต่เห็นได้ชัดว่าคนที่เชื่อคำพูดของนางคงมีอยู่ไม่มากนัก เพราะถึงอย่างไรในสายตาของผู้อื่นการคิดออกไปจากที่นี่ต้องผ่านเส้นทางที่เต็มไปด้วยอันตรายขนาดชายอกสามศอกยังไม่กล้าสุ่มสี่สุ่มห้าออกไปนับประสาอันใดกับสตรีผู้อ่อนแออย่างนางที่ต้องหอบบุตรออกไปด้วยอีกคนหนึ่ง พี่หลินขอบคุณในน้ำใจของท่านมากเพียงแต่ข้ากับสามีของข้ามีใจรักใคร่ต่อกันเขาจะต้องรอข้าอยู่ที่บ้านเป็นแน่ ดังนั้นหากเมื่อใดที่บุตรของข้าออกมาลืมตาดูโลกไม่ว่าอย่างไรข้าก็จะต้องพาบุตรกลับไปหาเขาให้จงได้ ดังนั้นพี่หลินท่านไม่จำเป็นต้องทำเพื่อข้าเช่นนี้หรอก เดิมทีเยี่ยหลีไม่คิดจะพูดออกไปตรงๆเช่นนี้แต่คนผู้นี้มักนำของกินของป่ามาส่งให้นางที่บ้านไม่เว้นแต่ละวันจนทุกครั้งที่นางออกจากบ้านชาวบ้านไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ต่างเข้ามาจับมือนางและเอ่ยเป็นในถึงเรื่องนี้จนทำให้เยี่ยหลีรู้สึกรำคาญใจเป็นที่สุดที่สำคัญที่สุดคือเรื่องบางเรื่องเมื่อตัดได้ก็ควรตัดให้ขาดการดึงรั้งไปเรื่อยๆกลับมิใช่เรื่องดีอันใด ใบหน้าชายหนุ่มแดงก่ำขึ้นไปอีกสีหน้าดูห่อเอไม้เอกยอยักษ์วอแหวนรีบเอ่ยอย่างร้อนรนว่าข้ารู้ท่านหมอหลินบอกแล้วว่าน้องชูเป็นคุณหนูจากตระกูลผู้มีอันจะกินที่ด้านนอกข้าไม่คู่ควรกับเจ้าเช่นนั้นสิ่งนี้ข้าบังเอิญจับมาได้จากบนภูเขาเจ้าเก็บไว้เถิดข้า สุดท้ายดูเหมือนเขาไม่รู้ว่าจะพูดสิ่งใดได้อีกชายหนุ่มจึงโยนไก่ป่าไว้แล้วรีบหมุนตัววิ่งออกไปทันที เยี่ยหลีมองปากประตูก้มหน้าลงยิ้มขื่นๆมองบริเวณหน้าท้องที่นูนป่องออกมา เจ้าเด็กคนนี้เจ้าหนุ่มนั้นเป็นเด็กหนุ่มที่ไม่เลวที่สุดในหมู่บ้านของพวกเราเลยนะไม่รู้ท่านหมอหลินเดินเข้ามาจากข้างนอกตั้งแต่เมื่อใดเมื่อเห็นของป่าที่วางอยู่ข้างโต๊ะก็เอ่ยขึ้นอย่างรู้เรื่องทุกอย่างเป็นอย่างดี เยี่ยหลีได้แต่ยิ้มอย่างฝืดเฟื่อนเหตุใดท่านหมอหลินต้องล้อเลียนข้าเช่นนี้ท่านไม่ใช่ไม่รู้เสียหน่อยว่าอย่างไรข้าก็ต้องไปจากที่นี่ ท่านหมอหลินนั่งลงพร้อมถอนหายใจแรงข้ารู้แค่ดูข้าก็รู้แล้วว่าเจ้ามิใช่เด็กสาวธรรมดาทั่วไปหมู่บ้านเล็กๆบนภูเขาแห่งนี้คงรั้งเจ้าไว้ไม่ได้ก็เหมือนกับเจ้าเด็กหนุ่มเมื่อตอนนั้นจะมีใจสักนิดก็หาไม่บอกจะไปก็ไปเลยผ่านมาก็หลายปีแล้วก็ไม่คิดจะกลับมาเยี่ยมเยียนกันบ้าง เมื่อเห็นชายชราขมวดคิ้วบ่นด้วยความน้อยใจเยี่ยหลีก็ทำได้เพียงยิ้มน้อยๆและคิดในใจว่าต่อไปหากออกไปจากที่นี่แล้วจะหาโอกาสช่วยชายชราผู้นี้หาคนชื่อหลินย่วนดู ท่านหมอหลินมองนางพร้อมเอ่ยด้วยความเสียใจว่าคนแก่อย่างข้าอายุอานามก็ไม่น้อยแล้วเดิมทีเห็นว่าเจ้าเป็นเด็กที่หัวไวนิสัยก็ไม่เลวจึงคิดอยากให้วิชาการแพทย์ของข้ามีผู้สืบทอดต่อไปในหมู่บ้านนี้ต่อไปจะได้มีหมอคอยดูแล เหตุใดท่านหมอหลินถึงไม่เลือกคนในหมู่บ้านสักคนมาถ่ายทอดวิชาเล่าเจ้าคะเยี่ยหลีเอ่ยถามด้วยความใคร่รู้ ท่านหมอหลินอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้มา30 ปีแล้ว โดยหลักการหากคิดอยากหาผู้สืบทอดสักคนก็ควรหาเสียตั้งนานแล้ว ท่านหมอหลินส่งเสียงหือเบาๆในหมู่บ้านนี้ไม่มีคนรู้หนังสือสักตัวว่ากันว่าเป็นกฎที่บรรพบุรุษของพวกเขาวางเอาไว้ไม่อนุญาตให้เรียนหนังสือไม่อนุญาตให้ออกไปจากหมู่บ้านหากไม่รู้หนังสือแล้วข้าจะไปสอนอันใดได้สอนไปอย่างมากก็ได้เพียงหมอชั้นเลวเท่านั้น เยี่ยหลียิ้มตามช่างน่าเสียดายเสียจริงหากท่านหมอหลินไม่รังเกียจก็ถ่ายทอดวิชาให้จวินเหวยเถิดเพียงแต่ชั่วเวลาเพียงไม่กี่เดือนไม่รู้ว่าจะเรียนรู้ได้มากน้อยเพียงใด ท่านหมอหลินกวาดตามองประเมินนางขึ้นลงอยู่หลายที จนเมื่อลุกเดินจะออกไปแล้วถึงได้ทิ้งคำพูดไว้ว่าท่องตำราที่ข้าให้ไว้เมื่อวานให้ได้ล่ะ เยี่ยหลีมองตามแผ่นหลังของชายชราไปแล้วระบายยิ้มน้อยๆเจ้ากะท่านอาจารย์ ตอนที่ 178.1 คนจากนอกภูเขา ต้นเดือนสี่หลีอ๋องและหนานเจ้าที่เปิดศึกกับต้าชูอยู่ที่ทางใต้ถอนทัพออกตามกันไปการรบที่เคยดุเดือดดูมีทีท่าว่าจะสงบขึ้นเมื่อหลีอ๋องและหนานเจ้าหยุดทำศึกทางใต้ของต้าชูก็เหลือเพียงทัพของซีหลิงจำนวนหลายแสนนายที่นำโดยเหลยเถิงเฟิงเท่านั้น ต่อให้ซีหลิงมีกองทัพที่แข็งแกร่งเพียงไรแต่อย่างไรก็อยู่ห่างจากแคว้นมาตุภูมิของตนเองต้าชูมีอาณาเขตกว้างใหญ่ทั้งยังมีทรัพยากรอย่างอุดมสมบูรณ์ตรงกลางยังมีทหารของทัพตระกูลม่อจำนวนหลายแสนนายคอยจับจ้องอยู่ทัพของเหลยเถิงเฟิงจึงค่อยๆลดความเร็วในการเคลื่อนพลลง กับเป่ยหลงทางตอนเหนือถึงแม้จะมีการต่อสู้กันหลายคราแต่ทั้งสองฝ่ายผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะไม่มีผู้ใดเป็นฝ่ายได้เปรียบจึงต่างหยุดชะงักกันอยู่เพียงเท่านั้น กับเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นเฟิ่งจือเหยาหรือคนอื่นๆในเมืองรูหยางต่างรู้สึกหนักใจทั้งสิ้นเมื่อใดก็ตามที่ต้าฉุดหยุดทำศึกกับแคว้นโดยรอบก็อาจถึงขั้นทำข้อตกลงและร่วมมือกับทุกฝ่ายมาปราบพวกเขาแต่กับเรื่องนี้ม่อซิวเหยาเพียงยิ้มรับโดยมิได้เอ่ยอันใด ท่านอ๋องม่อจิงฉีทำข้องกับม่องจิงหลีแน่นอนแล้วหากอีกสองแคว้นอย่างซีหลิงและเป่ยหลงยอมแพ้ก็เป็นไปได้มากที่ม่อจิงฉีจะหันกลับมาเล่นงานพวกเราภายในห้องหนังสือเฟิ่งจือเหยาเอ่ยด้วยความหนักใจ ม่อซิวเหยายิ้มบางๆเอ่ยว่าเฟิ่งซานกองทัพตระกูลม่อเป็นหอกข้างแคร่ของผู้มีอำนาจของแต่ละแว่นแคว้นมาโดยตลอดต่อให้เป็นในยามนี้ก็ไม่ต่างกัน ดังนั้นถึงแม้พวกเขาจะร่วมมือกันมาจัดการข้าก็จะไม่รู้สึกแปลกใจแม้แต่น้อย เฟิ่งจือเหยาขมวดคิ้วเอ่ยว่าท่านอ๋องมีแผนรับมือแล้ว ม่อซิวเหยาสัมผัสหนังสือในมือเบาๆหลุบตาลงเอ่ยว่าแผนรับมือเฟิ่งซานสิ่งที่กองทัพตระกูลม่อต้องการในยามนี้มิใช่แผนรับมือแต่เป็นการชนะศึก เฟิ่งจือเหยามองท่านอ๋องผู้มากด้วยบารมีตรงหน้าพลางเอ่ยด้วยความสงสัยว่าชนะศึก มุมปากเขายกขึ้นเป็นรอยยิ้มบางๆม่อซิวเหยาพยักหน้าถูกต้องชื่อเสียงอันยิ่งใหญ่ของกองทัพตระกูลม่อที่รบโดยไม่แพ้นั้นถูกฝุ่นจับไปเสียแล้วสิ่งที่ข้าต้องการคือให้ม่อจิงฉีเริ่มลงมือก่อนให้เขาเป็นคู่ซ้อมไปก่อนก็แล้วกันเพื่อเป็นการบอกแก่คนในใต้ล่าว่ากองทัพตระกูลมอม้าไม้เอกออ่างยังคงเป็นกองทัพตระกูลมอม้าไม้เอกออ่าง เฟิ่งจือเหยายังคงข้องใจนวดหว่างคิ้วพลางเอ่ยถามว่าหากทั้งสี่แคว้นเข้ามาหาเรื่องพวกเราพร้อมๆกันท่านอ๋องถึงแม้กองทัพตระกูลม่อจะกล้าหาญชาญชัยเพียงใดก็คงมิอาจรับมือข้าศึกที่พร้อมใจกันมาอย่างไม่ขาดสายได้หรอกนะพะยะค่ะ ม่อซิวเหยารีตาลงมองประเมินเฟิ่งจือเหยาพักใหญ่ถึงได้หัวเราะเสียงต่ำๆออกมาเขามองสีหน้างงงวยของเฟิ่งจือเหยาแล้วม่อซิวเหยาก็เอ่ยกลั้วหัวเราะว่าเฟิ่งซานอน่าเสียดายจริงๆที่เจ้าถือตนเองว่าเป็นคนฉลาดเหนือผู้ใดแต่ในเรื่องการเมืองกลับเป็นเพียงเจ้างั่งคนหนึ่งเจ้าคิดว่าจะมีวันที่ทั้งสี่แคว้นพร้อมใจกันลงมือหรือ เฟิ่งจือเหยาขมวดคิ้วใคร่ครวญอย่างหนัก ม่อซิวเหยากรีดปลายนิ้วเล่นพลางเอ่ยเรียบๆว่าในโลกนี้ไม่มีศัตรูที่ถาวรฉันใดก็ไม่มีมิตรแท้ที่ถาวรฉันนั้นสิ่งที่เที่ยงแท้ถาวรมีเพียงสิ่งเดียวนั่นคือประโยชน์ส่วนตนหากไม่มีกองทัพตระกูลม่อจะเป็นผลดีแก่ผู้ใดมากที่สุดยามนี้กองทัพตระกูลม่อมีจำนวนอยู่500,000 กว่านายหากคิดอยากกำจัดข้าให้สิ้นซากจริงๆพวกมันใช้ทหาร500,000 นายพอหรือไม่ผู้ใดจะลงแรงมากหน่อยผู้ใดจะลงแรงน้อยหน่อยแล้วไหนจะตัวพวกมันเองอีกหนานเจ้ามีเรื่องขัดแย้งกันภายในแคว้นซีหลิงเป็นแคว้นเล็กก็มีแต่เรื่องวุ่นวายเป่ยหลงแร้นแค้นติดต่อกะ นมาหลายปีแล้วยังต้าชูมอมาไม้เอกออ่างจิงชีกับม่อจิงหลีเจ้าคิดว่าพวกมันจะร่วมมือร่วมใจเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันจริงๆหรือ เมื่อม่อซิวเหยาเอ่ยเช่นนี้เฟิ่งจือเหยาก็รู้สึกเหมือนโลกสว่างขึ้นทันทียิ้มอย่างอายๆพร้อมเอ่ยว่าข้าคิดมากเกินไปเองเชื่อว่าในใจท่านอ๋องคงมีแผนในใจอยู่แล้วเช่นนั้นกองทัพตระกูลม่อทั้งหมอเพียงเตรียมตัวตั้งรับอย่างแน่นหนารอให้ข้าศึกมาบุกเท่านั้นก็พอ เพียงแต่ข้าน้อยเห็นว่าทางที่ดีเราไม่ควรมีเรื่องกับคนของม่อจิงฉีตั้งแต่ต้น ม่อซิวเหยาเลิกคิ้วมองเขา เฟิ่งจือเหยาเอ่ยว่ามอมาไม้เอกออ่างจิงชีบุมบ่ามทำลายชื่อเสียงของท่านอ๋องหากเปิดศึกกับม่อจิงชีตั้งแต่ต้นเกรงว่าท่านอ๋องคงได้ถูกกล่าวโทษว่าเป็นคนคิดคดทรยศเข้าให้จริงๆม่อจิงชีส่งเสียงฮือเบาๆเห็นได้ชัดว่าไม่สนใจในสิ่งเหล่านี้เพียงเอ่ยถามว่านายทหารชั้นผู้น้อยและผู้ใหญ่ในกองทัพตระกูลม่อมีปฏิกิริยาเช่นไร หลายปีนี้ทหารชั้นผู้ใหญ่และผู้น้อยของกองทัพตระกูลม่อถูกม่อจิงฉีใช้อำนาจกดเอาไว้พวกเขาต่างรับรู้เรื่องราวในครานี้โดยละเอียดแน่นอนว่าย่อมปฏิบัติตามคำสั่งของท่านอ๋องอแต่เพียงผู้เดียวพะยะค่ะเฟิ่งจือเหยารู้สึกจนใจเล็กน้อยเขาไม่เข้าใจท่านอ๋องเลยจะริงว่าเหตุใดท่านอ๋องถึงไม่คิดที่จะตอบโต้น้ำสกปรกที่ม่อจิงฉีสาดมาใส่ตนบ้างความสำคัญของใจประชาชนนั้นแม้แต่เขายังรู้ดีแต่ม่อจิงฉีทำประหนึ่งไม่สนใจเรื่องนี้กระนั้น ม่อซิวเหยาประหนึ่งอ่านใจเฟิ่งจือเหยาได้เขาเอ่ยเรียบๆว่าไม่ว่าจะพยายามแก้ข่าวอย่างไรการที่กองทัพตระกูลม่อค่อยๆตีตัวออกห่างจากต้าชูก็เป็นเรื่องจริงต่อให้เปลืองน้ำลายมากกว่านี้ในสายตาของคนจำนวนมากก็คงเห็นเป็นเพียงการปิดบังความผิดเท่านั้นม่อจิงฉีอยากเล่นข้าก็จะเล่นเป็นเพื่อนเขาเองฮ่องเต้พระองค์ก่อนกับไทเฮาเลี้ยงดูเขาอย่างทนุถนอมเกินไปคนที่ได้ใจประชาชนจะเป็นคนที่ได้ครอบครองใต้ล่าเขาคิดจริงๆหรือว่าใจของประชาชนจะได้มาโดยง่ายเช่นนั้นทางด้านม่อจิงฉีนั่นไม่ต้องไปสนใจว่าเขาจะเล่นลูกไอ ม่ออันใดส่งจดหมายถึงหานหมิงซีให้เขากลับมาพบข้าเหลิงเฮาอวีอีกคนให้เขารีบกลับมาข้ามีเรื่องจะสั่งการพวกเขา เฟิ่งจือเหยาพยักหน้ารับคำเมื่อเอ่ยถึงเหลิงเฮาอวีเฟิ่งจือเหยามีท่าทีลังเลเล็กน้อยก่อนเอ่ยถามว่าท่านอ๋องทางด้านท่านแม่ทัพมู่หลงท่านเห็นว่าควร มู่หลงเซินถือเป็นแม่ทัพที่มีชื่อเสียงโด่งดังคนหนึ่งของต้าชูอีกทั้งยังเคยติดตามม่อหลิวฟางมาก่อนยามนี้บุตรสาวคนเดียวของมู่หลงเซินก็เป็นฮูหยินของหนึ่งในคนที่ม่อซิวเหยาไว้ใจเป็นที่สุดอย่างเหลิงเฮาวิการดึงมู่หลงเซินให้เข้ามาเป็นพวกจึงดูเป็นเรื่องที่ไม่เกินความคาดหมาย ม่อซิวเหยานิ่งคิดเล็กน้อยโบกมือเอ่ยว่ายังไม่ต้องก่อนแม่ทัพมู่หลงเป็นคนแรกๆที่ม่อจิงฉีจะนึกสงสัยอย่างแน่นอนยามนี้รอบตัวเขาคงมีคนคอยสอดแนมรายล้อมอยู่เต็มไปหมดแล้วให้คนคอยระวังไว้สักหน่อยก็พอ ขอเพียงม่อจิงฉีไม่ลงมือทำอันใดแม่ทัพมู่หลงก็ยังไม่ต้องไปทำอันใดเขาทางใต้ยังต้องมีแม่ทัพที่ไว้ใจได้คอยประจำการอยู่ถึงแม้ข้าจะเป็นปฏิปักษ์กับม่อจิงฉีแต่ก็ไม่คิดอยากให้คนใต้ชั้นเลวพวกนั้นก้าวเข้ามาในด่านได้แม้แต่ก้าวเดียว เมื่อได้ยินม่อซิวเหยาเอ่ยเช่นนี้เฟิ่งจือเหยาก็พอรู้แล้วว่ากับมู่หลงเซินนั้นม่อซิวเหยาวางแผนเอาไว้แล้วเพียงแต่ยามนี้ยังจำเป็นให้มู่หลงเซินรั้งอยู่ที่ทางใต้ก่อนเขาผินหน้าไปคิดเล็กน้อยเฟิ่งจือเหยาก็เริ่มเข้าใจความคิดของม่อซิวเหยาหากถามว่าในบรรดาแคว้นต่างๆโดยรอบแคว้นที่น่ารังเกียจที่สุดคือแคว้นใดเฟิ่งจือเหยาจะต้องเลือกแคว้นหนานเจ้าอย่างแน่นอน หนานเจ้าเป็นชนเผ่าที่ถือธรรมเนียมปฏิบัติอย่างเคร่งครัดไม่เหมือนกับแคว้นอื่นและไม่เหมือนกับซีหลิงและเป่ยหลงที่มีความห้าวหาญหากว่าเรื่องการแบ่งแยกคนต่างเผ่าแล้วหนานเจ้าก็เป็นแคว้นที่แบ่งแยกมากที่สุดทั้งยังมีบรรดาแมลงและมดมีพิษที่มีกระจัดกระจายอยู่ทั่วไปหมดจนทำให้คนตาลายเฟิ่งจือเหยาไม่อยากคิดจินตนาการเลยว่าหากทำให้พื้นที่จงหยวนที่สวยงามและอุดมสมบูรณ์กลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยแมลงและงูพิษแล้วพวกเขาจะต้องทำเช่นไร ข้าน้อยเข้าใจแล้วจะไปจัดการเดี๋ยวนี้พะยะค่ะ ม่อซิวเหยาพยักหน้าให้เฟิ่งจือเหยาถอยออกไปได้ เฟิ่งจือเหยาประสานมือทูลล่าเหลือบมองม่อซิวเหยาที่นั่งจมอยู่กับความคิดของตนเองอยู่หลังโต๊ะหนังสือแล้วคิดอยากพูดบางอย่างแต่ในที่สุดก็กลืนสิ่งเหล่านั้นกลับลงไปแล้วถอยออกจากห้องหนังสือไปเงียบๆตอนที่ 178.2 คนจากนอกภูเขา เยี่ยหลีเดินถือตะกร้าอาบแสงอาทิตย์อัสดงกลับมาอย่างช้าๆใบหน้าอันงดงามเมื่อมีแสงอาทิตย์สาดส่องทำให้ดูมีเลือดฝาดและดูสุขภาพดีไม่น้อยบนหน้าผากมีเหงื่อเม็ดเล็กๆผุดออกมา ถึงแม้สุขภาพนางจะแข็งแรงดีแล้วแต่การพาเอาร่างกายที่กำลังตั้งครรภ์อยู่7 เดือนเดินขึ้นเขาไปก็เสียแรงไม่น้อย นางอาศัยที่วันนี้อากาศไม่เลวเดินไปยังแม่น้ำเล็กๆสายนั้นที่ท่านหมอหลินไปพบนาง แม่น้ำสายนั้นคดเคี้ยวไปมาแต่กลับมีกระแสน้ำที่เชี่ยวกราดดูไม่เหมือนแม่น้ำสายเดียวกับที่นางตกหน้าผาลงมาเลยแม้แต่น้อยไม่เหมือนแม้แต่จะเป็นแม่น้ำอีกสายที่แตกออกมาปลายทางแม่น้ำเล็กๆสายนั้นเป็นจุดที่สายน้ำด้านบนตกลงมายังด้านล่างแต่เย่หลีรู้ดีว่าตนไม่มีทางตกลงมาจากทางด้านบนนั้นนะนอเป็นจุดน้ำตกที่มีความสูงเกือบ20 เมตรด้านล่างก็เป็นเพียงแม่น้ำตื้นๆความแรงจากการตกลงมาต่อให้นางไม่จมน้ำตายก็น่าจะแรงพอให้นางตกลงมากระแทกตายได้ ดังนั้นด้านล่างของจุดที่น้ำตกลงมาจะต้องมีแม่น้ำลับซ่อนอยู่ด้านล่างอย่างแน่นอนและก็เป็นไปได้ที่นางจะถูกพัดออกมาจากจุดนั้นน่าเสียดายเมื่อเห็นความเชี่ยวกราดของแม่น้ำตรงจุดนั้นแล้วต่อให้การคาดเดาของนางถูกต้องแต่นั่นก็มิใช่เส้นทางที่ดีที่จะย้อนกลับไปทางเดิม อีกทั้งยามนี้นางจะท้องโยอยู่เช่นนี้จึงยิ่งเป็นไปไม่ได้เข้าไปใหญ่ นางจึงจนใจยอมแพ้ความคิดที่จะเข้าไปสำรวจตรงจุดนั้นแล้วไปเก็บผักและผลไม้ป่าที่สามารถใช้การได้แทน แล้วจึงค่อยๆเดินกลับมายังหมู่บ้านเล็กๆที่นางอาศัยอยู่มาได้หลายเดือน บ้านที่ท่านหมอหลินและเยี่ยหลีอยู่นั้นอยู่ด้านรอบนอกสุดของหมู่บ้านยามนี้แต่ละบ้านล้วนมีควันไฟจากการทำอาหารลอยขึ้นมาแล้ว ภายในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้นอกจากเสียงหัวเราะที่ลอยออกมาจากบ้านแต่ละหลังแล้วก็ไม่มีเงาของผู้ใดให้เห็นอีก นางทอดสายตามองไปไกลเยี่ยหลีก็เห็นว่าบ้านของท่านหมอหลินมิได้ตลบอบอวลไปด้วยควันไฟจากการทำอาหารจึงเลิกคิ้วขึ้นด้วยความประหลาดใจท่านอาจารย์ยังไม่กลับมาหรือจำได้ว่าเขาบอกว่าวันนี้ไม่ได้ออกไปไหนมิใช่หรือนางค่อยๆเดินเข้าไปยังบ้านไม้เล็กๆสองหลังที่สร้างอยู่ใกล้ๆกันก่อนที่คิ้วเรียวของเยี่ยหลีจะขมวดเข้ากันในบ้านของท่านหมอหลินมีคนอยู่และมิได้มีเพียงแค่คนเดียวในหมู่บ้านยามนี้ตามปกติจะไม่มีคนแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนอีกทั้งฟังจากน้ำเสียงแล้วดูเหมือนเป็นคนที่ฝึกวิชามาอีกด้วย เยี่ยหลีวางตะกร้าลงยกมือประคองหน้าท้องก่อนเดินอ้อมไปทางด้านหลังบ้านของท่านหมอหลินด้วยความระมัดระวังใกล้ๆห้องหนังสือมีหน้าต่างที่ไม่สูงนักอยู่บานหนึ่งถึงแม้ท่านหมอหลินจะไม่ชื่นชอบการอ่านหนังสือพวกนั้นนักแต่ก็ดูแลรักษาเป็นอย่างดีมักเปิดหน้าต่างให้ลมระบายเข้าออกอยู่เสมอ เมื่อเข้าใกล้หน้าต่างบานที่เปิดอยู่เสียงที่ดังลอยมาก็ฟังชัดเจนขึ้นเรื่อยๆพวกเขาคงอยู่กันในห้องหนังสือนี้เองเยี่ยหลีกลั้นหายใจด้วยความระมัดระวัง นางเดินไปหยุดที่หน้าต่างก่อนมองลอดผ้าม่านเข้าไปด้านใน ท่านหมอหลินนั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวเก่าด้วยสีหน้าเย็นเรียบภายในห้องหนังสือมีบุรุษยืนอยู่สองคนคนหนึ่งกำลังยืนพูดคุยกับท่านหมอหลินอยู่ส่วนอีกคนหนึ่งก็กำลังพลิกหาอะไรบางอย่างบนชั้นหนังสือที่วางเรียงรายอยู่หนังสือบนชั้นหนังสือถูกพลิกไปมาจนหล่นระเกระกะอยู่ที่พื้น ท่านอาวุโสหลินพวกเราไม่อยากทำร้ายท่านท่านได้โปรดนำของสิ่งนั้นออกมาเถิดของสิ่งนั้นท่านแก่แล้วเก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์เหตุใดจึงไม่ยอมมอบมันให้พวกเราจะได้จบไปเรื่องหนึ่งท่านแก่แล้วยังโลภกับของพวกนี้อยู่อีกหรือชายวัยกลางคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าท่านหมอหลินเอ่ยพร้อมยิ้มอย่างใจเย็นเห็นได้ชัดว่าเขาไม่อยากใช้กำลังกับท่านหมอหลิน หนังตาท่านหมอหลินกระตุกเล็กน้อยเอ่ยเรียบๆว่าข้าไม่รู้ว่าพวกเจ้าหมายถึงสิ่งใด ชายวัยกลางคนมิได้โกรธเอ่ยกลั้วหัวเราะว่าเหตุใดท่านหมอหลินจำต้องแกล้งโง่ด้วยท่านน่าจะรู้ว่าในเมื่อพวกเราถึงขั้นหาที่นี่เจอแล้วก็คงไม่ปล่อยให้ถูกท่านปั่นหัวไปเรื่อยๆท่านอยู่ที่นี่มา30 ปีเชื่อว่าคงคิดอยากใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างสงบต่อไปของสิ่งนั้นสำหรับท่านแล้วมันก็เป็นเพียงกระดาษไร้ประโยชน์ปึกหนึ่งเท่านั้นแต่สำหรับนายท่านกลับเป็นของที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเห็นแก่ที่ท่านกับนายท่านมีความเป็นมิตรต่อกันเหตุใดท่านถึงไม่ยอมให้ท่านได้ตามที่สมใจหรือ เมื่อได้ยินเช่นนี้สีหน้าของท่านหมอหลินก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยมุมปากกระตุกขึ้นสองทีเห็นได้ชัดว่าเกิดความวูบไหวขึ้นในใจพักใหญ่ถึงได้ส่งเสียงหือแล้วเอ่ยว่านายท่านลูกน้องอันใดกันข้าฟังไม่เข้าใจที่เจ้าพูดหมายถึงสิ่งใดข้าก็ไม่รู้ ชายวัยกลางคนขมวดคิ้วมองท่านหมอหลินด้วยความไม่พอใจท่านผู้อาวุโสหลินจะว่าไปเดิมทีของสิ่งนั้นก็เป็นของที่ตกทอดกันมาในตระกูลนายท่านยามนี้เมื่อพวกเราอยากได้คืนก็ถือเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ที่ท่านลักลอบเก็บเอาไว้เป็นการส่วนตัวเช่นนี้จะไม่เกินไปหน่อยหรือ ท่านหมอหลินส่งเสียงฮือหลับตาลงแล้วมิได้พูดอันใดอีก ชายอีกคนหนึ่งเมื่อค้นชั้นหนังสือจนทั่วแล้วแต่ไม่พบสิ่งใดก็เอ่ยด้วยความรำคาญใจว่าของไม่ได้อยู่ที่นี่ ความอดทนของชายวัยกลางคนมิได้มีมากนักสายตาที่มองไปทางท่านหมอหลินเริ่มไม่เป็นมิตรท่านหมอหลินนายท่านได้สั่งไว้แล้วว่าด้วยบุญคุณที่ท่านเคยดูแลรักษากันมาให้พวกเราปฏิบัติต่อท่านด้วยความเกรงใจเพียงแต่ท่านจงยอมเสียดีๆอย่าขัดขืนพูดกันดีๆให้รู้เรื่องดีกว่าอย่าให้ต้องใช้กำลังเลย ท่านหมอหลินลืมตาขึ้นมามองเขาเอ่ยเรียบๆว่าคนแก่อย่างข้าไม่ได้กินเหล้ามากว่า30 ปีแล้วเจ้าไปเสียเถิดเขาอยากได้สิ่งใดก็ให้เขามาคุยกับข้าเอง ชายวัยกลางคนเอ่ยกลั้วหัวเราะอย่างดูแคลนนายท่านวันวันหนึ่งต้องจัดการงานมากมายจะเอาเวลาที่ไหนมาเสียกับเรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นนี้ท่านหมอหลินหากท่านยังดื้อรั้นก็อย่าหาว่าข้าล่วงเกินท่านก็แล้วกัน เขาเชิดคางขึ้นก่อนหันไปส่งสัญญาณให้ชายอีกคนหนึ่ง ชายผู้นั้นก็ก้าวเข้ามาจับตัวท่านหมอหลินไว้เอ่ยกลั้วหัวเราะเสียงเย็นว่าท่านหมอหลินขอโทษด้วยนายเหนือหัวของพวกเราได้สั่งไว้แล้วของสิ่งนั้นอย่างไรก็ต้องนำกลับไปให้ได้ ท่านหมอหลินหลับตาลงอีกครั้งไม่ยอมพูดอันใดอีก สีหน้าชายผู้นั้นดูหมดความอดทนเอ่ยเพียงล่วงเกินแล้วก่อนจับแขนของท่านหมอหลินข้างหนึ่งขึ้นเตรียมจะลากออกไปท่านหมอหลินอายุ60กว่าปีแล้วซ้ำยังมิใช่คนที่ฝึกวิทยายุทธหากทำเช่นนี้แขนข้างนั้นของเขาคงถูกลากจนหักพอดี แกรกแกรกด้านนอกหนาวต่างมีเสียงแปลกปลอมดังขึ้นมือชายผู้นั้นชะงักไปเล็กน้อยก่อนหันไปสบตากับชายวัยกลางคนด้วยความสงสัยเอ่ยเสียงเข้มว่าใคร ด้านนอกเกิดความเคลื่อนไหวขึ้นเพียงเล็กน้อยแต่กลับไม่เห็นตัวผู้ใดทั้งสิ้นชายผู้นั้นขมวดคิ้วด้วยความสงสัยปล่อยท่านหมอหลินก่อนเดินไปยังหน้าต่างหันมาองซ้ายขวาก่อนยื่นศีรษะออกไปแล้วจู่ๆก็มีมือที่ค่อนข้างเย็นคู่หนึ่งยื่นเข้ามาจับคอของเขาไว้แน่นเขารู้สึกเย็นวาบที่ลำคอตามมาด้วยความเจ็บปวดแล้วหลังจากนั้นก็ไม่รับรู้สิ่งใดอีก เมื่อเห็นคู่หูที่มาด้วยกันล้มอยู่ตรงหน้าต่างโดยที่ยังไม่ได้ทำอันใดแล้วสีหน้าของชายวัยกลางคนก็เริ่มมีความกลัวให้ได้เห็นเดิมทีด้วยเพราะครานี้เป็นงานที่ไม่ถือว่ายากอันใดนักพวกเขาจึงไม่ได้พาคนมามากแต่กลับคิดไม่ถึงว่าในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้จะมียอดฝีมือลึกลับซ่อนตัวอยู่ ใครออกมาชายวัยกลางคนเอ่ยเสียงเข้มสายตาจับจ้องไปยังความว่างเปล่าด้านนอกหน้าต่างด้วยความระมัดระวังเขาเหลือบมองไปทางท่านหมอหลินก่อนชายวัยกลางคนจะจับตัวเขามาบังไว้ด้านหน้าจ้องมองไปทางหน้าต่างด้วยความระมัดระวังแล้วเดินถอยหลังไปทางประตู ฟุบที่หน้าต่างมีเงาในชุดสีเทาเงาหนึ่งเคลื่อนตัวผ่านไปอย่างรวดเร็วชายวัยกลางคนเบิกตาค้างด้วยความตะลึงงันเห็นเพียงประกายสีเงินที่พุ่งตรงเข้ามาแล้วจู่ๆก็เกิดเย็นวาบขึ้นที่ลำคอชายผู้นั้นก้มลงมองอาวุธเหล็กที่สะท้อนเป็นประกายที่ปักเข้าที่ลำคอของตนตั้งแต่เมื่อไรก็ไม่รู้ก่อนหงายหลังล้มตึงไปทันที